สวัสดีครับทุกคน สบายดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nee1990 เนาะ โอ้ ตอนนี้แดดร้อนเหลือเกิน โอ้ ตอนนี้มาเฮ็ดภารกิจเด้อ มุงหลังคาเด้ ใกล้จะเสร็จแล้ว ได้ครึ่งหนึ่ง ภารกิจวันนี้ก็มาทำงานนะ เป็นกรรมกร 1 วัน งานเป็นกรรมกร 1 วันเด้อ วันนี้เด้อ นี่ มามุงสังกะสีเนาะ ม้างกระเบื้อง มุงสังกะสี แดดฮ้อนแฮงเลย ต้องเอาผ้าปกหัวเนาะ ขออนุญาตเด้อ <coughs> แดดมันร้อน นี่ ตอนนี้มุงได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ข้างบน เดี๋ยวรอจักหน่อย จักหน่อยก็ขึ้นทำงานแล้ว <sighs> อากาศมันร้อนจริงๆ ทักทายสบายดีเด้อ ใผที่เข้ามารับชมกัน อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เด้อ ฝากกดติดตามให้แน่เนาะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อ ตอนนี้ไม่มีงาน มาเป็นกรรมกร 1 วันนะครับ <laughs> นี่ เป็นกรรมกร 1 วัน
เมียก็บ่อยู่ เงินก็บ่มี ตอนนี้กูเลยมาหารับจ้างกินเหล้า เงินกลับบ้าน
ตอนนี้ก็รอนายช่างกลับมาแต่กินข้าวเนาะ แล้วเราก็จะได้ลุยงานกันต่อนะทุกคน
แล้วไปใส่กลับไปขอนแก่นเนาะ
จะได้ลุยงานต่อเนาะ ต้องได้ปิดหน้าแบบนี้คือโจรวะ ปิดหน้าเหมือนโจรนะ ว่ามันร้อนจริงๆ นะ
เมื่อไปหาไอ้เจ้า ไปบ้านไอ้เจ้า
โอ้ย บรรยากาศตอนนี้อยู่ที่นครพนมเด้อ ตอนนี้นะ ตอนนี้อยู่จังหวัดนครพนมเนาะ อากาศก็ร้อนร้อน ทำงานรายวันรับเหมา เป็นกรรมกร 1 วันเนาะ รอถ้าออกงานวันที่ 30 ถึงวันที่ 30 แล้วออกขายของ ก็คง ถ้าได้ขายก็คงดีนะ ตอนนี้ตกงานเนาะ ตอนนี้เนาะ บ่มีงานก็เลยมาเฮ็ดกรรมกร ນີ້ກະ ເຮົາກະເລີ່ມຂົນແຜ່ນສັງກະສີຂຶ້ນໄປມຸງແລ້ວເນາະ. ตอนนี้ก็ขึ้นไปข้างบนแล้ว นี่ พี่โย ລົດບໍ່ມີນ້ຳມັນ. นี่ครับ ความสุข ความสุขของคนทำงาน แม้จะร้อนจะเหนื่อย แต่ก็ทน และมีความสุข ป๋าโยนะครับเนี่ย
วันนี้ไม่ได้จับปลา
วันนี้มาทำงานเป็นกรรมกร ร้อนไหมพี่ ร้อนมากเลยนะ ป๋าโยบอก ต้องเร่งงานครับ เพราะว่าຢ້ານຝົນມັນຕົກ. หน้าบ้าน
ความจนมันน่ากลัว
ใช่ ใช่ อันนี้อยู่แสนพันมันหย่อนนะครับ
เอาไปพี่
เดี๋ยวผมยกสังกะสีก่อนนะทุกคน อ้าย แป๊บนะครับ ถุงน็อตอยู่ไหนครับ ໂທລະສັບນີ້ຫວາ? <coughs> ໄອໂຟນນີ້ຫວາ? ໂທລະສັບນີ້ບໍ ສັກດາ?
น็อต น็อต น็อตที่มือแหละ
เดี๋ยววางก่อนนะ
มงคล เปิดประตูให้พี่หน่อย เรียกไง ที่โรงพยาบาลน่ะ
โอ้ โอ้ แดดร้อน ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ร้อนจริงๆ แต่ก็ต้องทน ร้อนแค่ไหนก็ต้องทน เพราะความจน มันต้องดิ้นรน ປາໂຍ.
เคยเห็นที่เราไปจับปลากัน ให้ดูนะ เราก็ทำงานอื่นเหมือนกัน
เราก็ทำงานหลายงานอยู่
จับปลาเป็นอย่างเดียวนะ
ทำเป็นทุกอย่างเลยนะ ปาโย กล้องมัวๆ อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ เป็นกำลังใจให้พวกเฮาแน่ เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่มุงเสร็จ ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้ก็มุงใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ โอ้ นี่มุงเรียบสองด้านแล้ว ด้านนี้ก็จะเสร็จแล้ว เหลือนิดเดียว สังกะสีเหลือประมาณหนึ่งแผ่น เหลือสองแผ่นเนาะ ภารกิจเฮาก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว โอ้ ด้านนี้ก็มุงเสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้นายช่างอยู่ข้างบนกำลังตัดเตรียมอยู่เนาะ โอ้ มีปลาด้วยนี่นะ ปลาหยังครับนี่นะ
ปลาหางนกยูง
โอ้ ปลาหางนกยูงด้วยนี่นะ สวยสวย มีหลายตัวด้วยนี่นะ ตอนนี้เรามาดูปลากันก่อนนะครับ ดูปลารอ งานใกล้เสร็จแล้ว สวยๆ เลย <coughs> บริเวณบ้านนะ โอ้ กรรมกรเฮากะนั่งเหงาอยู่เนาะ รอถ่ายื่นสังกะสี ตอนนี้ก็นั่งรอถ่ายื่นสังกะสี เหลืออีกสองแผ่นก็จะเสร็จแล้ว อย่าลืมเด้อ ใผเข้ามาอย่าลืมฝากกดติดตามนะเด้อทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่ คอมเมนต์ก็ได้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ เพื่อจะให้ช่องผ่านไวๆ เนาะ โอ้ นี่ก็ตั้งช่องมาหลายเดือนแล้ว ผู้ติดตามได้แค่ 53 กว่าคน จั่งใดก็ฝากทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เพราะว่าเหนื่อยตอนนี้ เดี๋ยวทำงานเสร็จก็จะกลับแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะทุกคน คลิปนี้ก็จะไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ สบายดี ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ